เจริญพร วันนี้มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า อยู่ก่อนแต่ง หรือแต่งก่อนอยู่ อย่างไหนจะทำให้ชีวิตคู่มั่นคงกว่ากันคะ คุณโยม ต้องแต่งก่อนอยู่นะ อย่าไปคิดว่าอยู่ก่อนแต่ง อยู่ก่อนแต่งยังไม่ได้แต่งงานกันเลยแล้วอยู่ด้วยกันเนี่ย มันก็ไม่ถูกต้องนะ ผิดหลัก พระธรรมวินัยเนี่ย อย่าไปทำ ไม่ดีหรอก เราต้องตระหนักในคุณค่าของเรา ยิ่งเป็นฝ่ายหญิงแล้วก็ต้องรักนวลสงวนตัว อย่าไปคิดว่ายุคนี้เขาไม่ถือกันแล้วเนี่ย คิดอย่างนั้นไม่ได้ คุณค่าของเราเนี่ยอยู่ที่ว่า เราให้เกียรติตัวเอง เห็นความสำคัญตัวเอง คนอื่นก็จะให้เกียรติเรา ถ้าเราเองเปรอะไปหมดเลยเนี่ย อยู่ก่อนแต่งไปเรื่อยเนี่ยนะ มันก็แย่สิ คุณค่าตัวเราเองก็ลดลง บางคนบอกแล้วแล้วถ้าเกิดกรณีโยมเคยอยู่กันมาแล้วจะทำยังไง คืออดีตที่ผิดพลาดลืมให้หมด แต่จากนี้ไปเราสามารถปรับได้ อย่าไปเลยตามเลยนะ ต้องทำตัวอย่างตระหนักในคุณค่าตัวเองเสมอ เมื่อเราเคารพตัวเอง คนอื่นจะเคารพเรา บางคนคิดว่าอยู่ก่อนแต่งทำให้รู้รู้นิสัยกัน รู้ว่าอยู่ด้วยกันได้หรือเปล่าเป็นการทดลอง ทดลองอย่างนั้นเนี่ย มันเสี่ยงเกินไป อย่าไปทำ เหมือนไปทดลองดูว่า เอ๊ะ อาหารนี่มันบูดไม่บูด ลองกินดู อ้าว ถ้าท้องเสียจะรู้ว่ามันบูดเนี่ย มันเสี่ยงเกินไป เราหาวิธีการเช็คตรวจสอบดีกว่า แค่การคบหาดูใจกันเนี่ย โดยไม่ต้องอยู่ร่วมกัน ถ้าสังเกตดีๆ แล้วเราก็เราก็พอรู้นิสัยกันแล้วเนี่ย คบกันไปสักปี สองปี สามปี รู้นิสัยแล้ว ว่าเหมาะไม่เหมาะประการใดเนี่ย ทำให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมดีที่สุดเจริญพร